ระดับโลกของจริง ลิซ่าblackpink เซ็นสัญญาค่ายยักษ์ RCARecords รอชมเพลงใหม่และคอลแลบกับศิลปินระดับโลก World Star สวยเก่งและรวย luxury สี่คำนี้ต้องยกให้สาวลิซ่าลลิสามโนบาล หรือลิซ่าblackpink ล่าสุดเมื่อ 10 เมษายนที่ผ่านมา CEO สาวบริษัทลาวทำเอาบลิงและลินลี่เซอร์ไพรส์กันเลยทีเดียว กับการเซ็นสัญญากับค่ายเพลงยักษ์ใหญ่อย่าง RCARecords ภายใต้ของสหรัฐอเมริกา ลิซ่าประกาศร่วมมือครั้งใหม่กับ RCARecords ภายใต้ข้อตกลงนี้ ลิซ่าจะปล่อยเพลงเดี่ยวใหม่ร่วมกับค่าย RCARecords และจะเป็นเจ้าของผลงานเพลงทั้งหมดโดยสมบูรณ์ นับเป็นอีกหนึ่งก้าวสุดยิ่งใหญ่บนเวทีโลก ในการเซ็นสัญญากับ RCARecords ลิซ่าเผยว่า ฉันตื่นเต้นมากที่ได้ร่วมครอบครัว RCA และฉันมั่นใจว่าพวกเขาคือทีมที่ดีที่สุด ในการสร้างความเคลื่อนไหวที่ยิ่งใหญ่ในศิลปินเดี่ยวของฉัน รอคอยที่จะแสดงให้โลกเห็นทุกสิ่งที่เราเตรียมไว้ เท่านั้นไม่พอ RCARecords อยู่ภายใต้ Sony Music Entertainment ที่มีศิลปินระดับมากความสามารถ เช่น
Justin Timberlake, A$AP Rocky, Becky G, Foo Fighters, SZA, Doja Cat, Mark Ronson, Kaytranada, Pink, Steve Lacy,
Victoria Monet.
Wizkid.
และอีกมากมาย งานนี้แฟนๆ พากันติด #RCAXLoud และ XRCA ใน X Twitter พร้อมคอมเมนต์แสดงความยินดีกับอีกหนึ่งความสำคัญของสาวลิซ่าเพียบ